สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำกาน้ำร้อนที่มันมีการรั่วซึมออกมา เพื่อนๆดูนะครับ เมื่อเราต้องการเทน้ำ น้ำส่วนหนึ่งก็จะลงไปที่แก้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งมันจะรั่วมาที่ ตรงก้นกาตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่หยดตรงนี้ นี่คือสิ่งที่เราจะดูกัน เพื่อนๆเจอสถานการณ์อย่างนี้ เพื่อนอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เรามาดูกัน ว่าเราจะแก้ไขอย่างไร ให้กาอันนี้กลับมาใช้งานได้เป็นปกตินะครับ อันดับต่อมาเพื่อนๆ เราก็จะมาถอด ชิ้นส่วนกัน อันดับแรกเราก็ต้องไขตัวนี้ออกก่อน นี่นะครับ เราก็จะถอดออกมาแบบนี้ เพื่อน นี่ เอานี้ออกมานะครับ ต่อไปอันที่สอง ก็คือมันจะมีน็อตตัวนี้นะครับ เราก็ไขน็อตตัวนี้ออก แบบนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไป ก็จะมีน็อตตัวนี้ นี่น็อตตัวนี้ อ่าเราก็ต้องถอดตัวนี้ออก นี่นะครับ อ่า เอาตัวนี้ออก แล้วก็ มีน็อตตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ขันออกอย่างนี้ นี่เพื่อน มันก็จะออกมาแบบนี้ นะครับ อ่าเมื่อได้แบบนี้แล้วเราต่อมาเราก็ต้องบิดตัวนี้นะครับนี่มันจะเป็นเกลียวแบบนี้บิดแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้นะครับนี่มันจะมีสลักล็อกอย่างนี้นะครับ อ่าตัวนี้รู้สึกว่ามันจะหักออก นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราติดกาวเข้าไป ให้มันแข็งเหมือนเดิมนะครับ อืม เพื่อนแล้วติดกาวตัวนี้เข้าไป นี่นะครับ นี่ นี่ลุงตุ้ยสันนิษฐานว่า พื้นพวกนี้ ขอบตรงนี้ มันไม่เรียบเพื่อนเห็นไหมครับ อ่าตรงนี้มันจะเป็นแบบ อ่าขอบตรงนี้มันจะมันจะยับยุบยุบ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำให้มันเสมอ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราต้องมียางมาลองตรงนี้ มาซับ ตัวนี้นะ ตรงนี้ลุงตุ้ยไม่ ไม่แน่ใจว่า จะหาได้ไหมอย่างนี้เพื่อนเห็นไหมครับ มันจะมี ยางรองพวกนี้ เนี่ย เนี่ยยางรองแบบนี้นะ ที่อยู่ขอบขอบนี้ นี่เพื่อน นี่นะครับ เราต้องทำยางตัวนี้ อืม ขอบตรงนี้มันไม่มันไม่เรียบเพื่อนเห็นไหมแล้วเวลายางมันเข้าลงไปกด มันก็ เวลาเราจะใช้งานมันก็จะมีร่องแบบนี้เพื่อนเห็นไหมครับร่องแบบนี้นะถ้าขอบตัวนี้มันกดไม่สนิท ร่องแบบนี้มันก็จะทำให้น้ำซึมออกมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองแก้ไขดูก่อนนะครับเพื่อน เมื่อขอบยางวางลงไปแบบนี้ แล้วมันกดให้แน่นมันก็จะ ทำให้ ไม่มีช่องที่น้ำมันจะไหลออกมาแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราหาวิธีเปลี่ยน เปลี่ยนยางตัวนี้ก่อน นะครับ เพื่อนๆลุงตุ้ยก็ไปได้อ่า ไอ้น้ำยาซิลิโคนที่เขาทาปะเกนนะลุงตุ้ยใช้ทาปะเกนรถอยู่ ก็เลยจะเอามาใช้กับซิลิโคนตัวนี้ เพื่อนๆเมื่อเราได้อย่างนี้แล้วเราก็เอา ซิลิโคนตัวนี้ ทาลงไปรอบๆแบบนี้นะครับนี่นะครับ อันดับแรกเราก็ทาไปที่ที่ขอบตัวนี้ก่อนอย่างนี้นะครับ นี่ทาไป ทาไปรอบๆเลยนะครับ มันยังไม่แห้งทีเดียวนะเพื่อน ไม่ต้องรีบ เราก็เอาตัวนี้วางลงไป ให้ขอบตัวนี้มันขึ้นมานะครับ เอาตัวนี้วางลงไป แบบนี้ เพื่อน แล้วก็ใส่ลงไป นี่แบบนี้ นี่เพื่อน เห็นไหมครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กด กดให้มัน ให้มันแนบนะครับเนี่ยเราจะดูตรงนี้เป็นหลักนี่ นี่นะครับ เราก็กดลงไป นี่ นะครับ นี่กดลงไปแบบนี้ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ทำความสะอาด แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ เรียบร้อยแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วเราก็วางไป การที่เราจะวางมัน การที่เราจะวางลงไปอ่ะเพื่อนไหนๆเราก็ทำความสะอาดแล้ว นะครับเพื่อนดูนะ เราก็ต้องมาไล่ตั้งแต่ตรงนี้ ตรงนี้คือ คือด้ามจับนะครับเราก็วางลงไปมันจะมันจะมีหยักตรงนี้หนึ่งสองสามให้ลงไปตามร่องที่เขาเว้าเอาไว้นะครับอ่าเราก็ อ่าเพื่อนเราก็ทำความสะอาดถ้าไหนมันล้ำไปลึกไปเราก็เอาออกออกนิดนึงอย่างนี้นะครับ อ่าทำความสะอาดซะอย่าให้มันเข้าไปลึกแบบนี้ นี่นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ อ่า น้ำยามันจะอยู่แต่ขอบนะครับมันไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับเพื่อน อ่ามันไม่ใช่น้ำยาเป็นซิลิโคนนะครับเดี๋ยวมันก็แข็งตัวอย่างนี้นะครับเมื่อเราทาแบบนี้ได้แล้วเราก็วางลงไป แบบนี้นะครับ เอาให้หยักตรง ตรงนะครับ ตรงนี้หยักกับตรงนี้ เพื่อที่จะเราบิดไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ นี่วางลงไป เมื่อเราวางลงไปตรงนี้ เราก็บิดไป บิดไปข้างหนึ่งเลยนะครับ อ่า กดให้แน่นแล้วก็บิด ครับ นี่นะครับ นี่ มันก็จะแนบแบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่มันจะแนบแบบนี้เลย แล้วก็ทำความสะอาดตรงนี้ นะครับ อืม นี่แบบนี้นะครับ กดให้แน่นเลยนะครับ อืม เอาให้ดูได้ตำแหน่งที่ตรงกลางนะครับ คือมองข้างหลังนี้เป็นหลักนี่นะครับ อ่า ก็จะได้แบบนี้ นี่นะครับ ถ้าจะให้ดีเพื่อนเราก็อุดเข้าไปตรงขอบนี้อีกทีหนึ่ง เพราะว่าขอบตรงนี้มันอยู่ด้านนอกนะครับ มันไม่ได้เข้าไปข้างใน มันเราอุดเข้าไปได้นะครับ นี่แล้วก็อุดเข้าไปแบบนี้ นี่เพื่อน มันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ มันก็จะ อ่า มันก็เข้าไปอุดตาม รอยต่อแบบนี้นะ นี่แบบนี้ อ่า ไม่มีละ แล้วเราก็ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับ ระหว่างนั้นเราก็จะมาประกอบ สิ่งเหล่านี้ ตัวนี้เข้าไปก่อน ดูนะครับ นี้ นี่อันนี้ อืม กดลงไปแบบนี้นะครับ อ่า เราก็แนบลงไป นี่ แล้วก็ใส่น็อต นะครับ อ่า นี่นะครับ เราก็วางตัวนี้เข้าไป นี่มันก็จะ นี่แบบนี้ แล้วเราก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป แล้วก็ล็อกเข้าไปปกติ นี่เห็นไหมครับ อืม ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้เปิด ปิด เปิด ปกติ นี่นะครับ เวลาบีบแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ นี่ บีบ นี่ ก็ไม่มีอะไร มากมาย นะครับ เดี๋ยวเรารอ นี่ นี่เดี๋ยวเรารอซิลิโคนแห้งก่อนนะครับ อ่า รอซิลิโคนแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาเทสกันนะครับ โอเค เพื่อนๆ เมื่อเราทำ อ่าซีลตรงนี้เรียบร้อยแล้วเอาซิลิโคนยิงรอบๆนี้แล้วทำความสะอาดแล้วเราลองมาดูกันนะครับ เราก็เทลงไป เพื่อนอย่าลืมนะต้องให้ซิลิโคนเนี่ยแห้งก่อนนะครับอ่าต้องใช้เวลานิดนึงจนกว่ามันจะแห้งสนิทแล้วลองมาเทดูมาเทสดูนะครับอ่าอันนี้ลุงตุ้ยเช็คแล้วว่ามันมันเย็นพอแล้ว เพื่อนดูครับ เนี่ยตั้งแต่เราเทน้ำลงไป ตรงนี้ไม่มีน้ำไหลมาที่ก้นกานี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเค อันนี้ก็ สำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ นี่ เราก็มีกาน้ำกลับมาใช้ได้สภาพดีเหมือนเดิม ไม่ต้องทิ้งนะครับ เรายังใช้ได้อีกนานจนกว่าเขาจะพังไป ตามกาลเวลาอายุการใช้งานของเขานะครับ และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้ทำ ออกมา ก็เล็กๆน้อยๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการรับชม ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุข มีความรัก ความเจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ